ผมธงชัยลิขิตพรสวรรค์ เจ้าของสำนักพิมพ์ต้นฉบับ และเป็นผู้สะสมหนังสือเก่า หนังสือหายาก ซึ่งมีจำนวนถึง 30,000 กว่าเล่ม วันนี้ขอเรียนเชิญทุกท่านมาเยี่ยมชมห้องสมุดหนังสือหายากของสำนักพิมพ์ต้นฉบับ เรียนเชิญนะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นหนังสือเก่าหนังสือหายาก แล้วก็มันมีหลากหลายประเภท สิ่งที่มีค่าสำคัญที่สุดก็คือการได้บริโภคได้อ่านเนื้อหาของหนังสือเหล่านั้นนะฮะบางทีมันก็สาบสูญไปไม่มีการพิมพ์ซ้ำอีกประเด็นหนึ่งก็คือกลิ่นของหนังสือเก่าเนี่ยต้องเรียนว่ามันไม่เหมือนหนังสือใหม่ เรายกขึ้นมาเนี่ยเรารู้เลยว่ากลิ่นอย่างเงี้ยคือความโหยหาของเรา มันเป็น ยาอายุวัฒนะของคนสะสมหนังสือเก่า ประวัติการพิมพ์หนังสือไทยเกิดขึ้นเมื่อครั้งรัชกาลที่ 1 คริสตศาสนาคาทอลิกได้มีการใช้ระบบพิมพ์มือนะฮะชื่อคำสอนคริสตัง หลังจากนั้นก็มีการพัฒนาการครั้งสำคัญก็คือเมื่อหมอบัตเรได้เข้ามาเผยแพร่ศาสนาคริสต์ในประเทศไทยเมื่อปี 2378 หมอบัตเลก็นำเครื่องพิมพ์เข้ามาจากสิงคโปร์เนี่ยนับแต่นั้นมาเนี่ยการพิมพ์หนังสือก็มีพัฒนาการที่ดี ในครั้งนั้นเนี่ยมีมิชชันนารีชาวอเมริกัน2คนผัวเมียชื่อจัสสันไปเผยแพร่ศาสนาคริสต์ในพม่าในหมู่เชลยศึกชาวไทยที่ถูกกวาดต้อนไป นางจัดสันเนี่ยที่เป็นภรรยาเนี่ยก็เลยศึกษาภาษาไทยแล้วก็เริ่มที่จะหาทางพิมพ์หนังสือเป็นภาษาไทยขึ้น ส่วนหมอบัตเลเนี่ยมาพัฒนาต่อในประเทศ ก็มาพิมพ์อักษรไทยในหนังสือไทยเป็นครั้งแรกเนี่ยพิมพ์เรื่องบัญญัติ10ประการนะฮะเป็นแผ่นปลิวเป็นโปสเตอร์เพื่อจะเผยแพร่ศาสนาคริสต์ เมื่อวันที่ 3 มีนาคม 2379 เราก็เลยนับถือกันว่าวันที่ 3 มีนาคมของทุกปีเนี่ยเป็นวันการพิมพ์ไทย ในหนังสือที่ผมเก็บรักษาสะสมแบ่งเป็น2หมวดใหญ่ๆนะฮะ อย่างที่เห็นอยู่ในชั้นล่างเนี่ยก็จะเป็นพวกวารสารล้วนๆ คือพวกที่ออกเป็นรายเดือนรายสัปดาห์อย่างเงี้ยนะฮะ เช่นเล่มนี้เนี่ย คือไทยเกษมพิมพ์เมื่อปี 2475 อีกหมวดหนึ่งหมวดใหญ่มากก็คือหมวดที่เป็น books เป็นหนังสือเล่ม ในหมวดเนี้ยมีประมาณสัก 20,000 กว่าเล่มแบ่งการใช้สอยออกเป็น 15 หมวด แต่ละหมวดก็มีเรื่องราวมากมายเป็นเฉพาะหมวด เช่นประวัติศาสตร์พงศาวดารโบราณคดีเนี่ยมันก็จะเก็บตั้งแต่หนังสือเก่าสุดจนใหม่สุดอยู่ในหมวดเนี่ยนะเรื่องประวัติศาสตร์ไทย ประวัติศาสตร์ยุคต้นกรุงรัตนโกสินทร์ยุคสุโขทัยยุคอยุธยา หรือว่ายุคทวารวดีก็เราก็ยังมีอยู่ นะฮะก็ค่อยๆเก็บสะสมไปเปิดห้องสมุดสำนักพิมพ์ต้นฉบับมีเสน่ห์ตรงนี้ก็คือว่าเราสะสมหนังสืองานศพเยอะ เพราะฉะนั้นหมวดประวัติบุคคลเราจะค่อนข้างจะแข็งแรง เมื่อยังเด็กอยู่ที่อำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตรเนี่ยน่าจะเป็นปีสัก 2510 เศษๆนะฮะก็มีรายการวิทยุที่เขาเล่าเรื่องมังกรหยกโดยจำลองพิศนาคะมันเป็นวรรณกรรมจีนที่เราตื่นเต้นแล้วก็อยากจะใฝ่รู้มากไปกว่านี้นะก็เช่ามาอ่าน เช่ามาเล่มละบาทนะสมัยก่อนเล่มละบาท8เล่มอ่านหมดเลยทั้งวันมันก็เป็นพัฒนาการที่ฝึกเราให้เรารักการอ่านนะก็เป็นคนชอบประวัติศาสตร์ แล้วก็เรียนประวัติศาสตร์ได้ดีมากเมื่อเรียนจบกลับมาจากอเมริกาเนี่ยก็เริ่ม ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมในสิ่งที่เราชอบคือ วิชาประวัติศาสตร์แล้วก็เลยเริ่มเดินซื้อหนังสือเก่าหนังสือหายากเนี่ยที่สวนจตุจักรเราก็ไปเดินทุกอาทิตย์นะทุกสัปดาห์หิ้วกลับมาก็ 4-5 เล่ม 5-6 เล่มก็สะสมมาเรื่อยนะฮะจนปี 2535 เนี่ยร้านหนังสือเก่าชื่อคุณสุชิตเนี่ยก็แนะนำให้รู้จักครูบาอาจารย์ท่านหนึ่งคือพลตรีหม่อมราชวงศ์สุภวัฒน์เกษมศรีปรากฏว่าท่านก็เมตตาให้เราไปชมห้องสมุดส่วนตัวของท่านนะฮะทำให้เราตะลึงชื่นชมในความรู้ของท่านนะฮะเราก็ถามท่านว่าแล้วจะมีโอกาสอ่านหนังสือเก่าซึ่งมันหายากเราก็ไม่มีอย่างนี้ได้ที่ไหนอะท่านก็บอกก็ต้องใช้เวลาสะสม ก็เลยเป็นเรื่องที่เราก็ต้องสะสมต่อไปเรื่อยๆนะฮะ ในหนังสือหนึ่งเล่มเนี่ยเวลาผลิตกันเนี่ยลงพิมพ์เนี่ยที่เราเห็นแน่ๆคือตัวเนื้อนะฮะ ตัวเนื้อเนี่ยมันจะมี การเข้าเล่มเนี่ยคือเย็บกี่มันจะมีความแข็งแรงมากแต่ว่าที่สำคัญคือมันมีคิ้ว ตรงนี้ฮะ ที่เราเรียกว่าคิ้วมันจะเป็นกระดาษสีลายๆเนี่ยนะฮะ เมื่อติดคิ้วเข้ากับเล่มเย็บกี่เข้ากับเล่มเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็มาถึงปกอย่างนี้เราเรียกปกแข็งปั๊มทองเวลาจะเอาตัวเล่มเข้ากับปกแข็งก็ทากาวโดยผ่านปิว ถ้าในภาษาลงพิมพ์เนี่ยอาจจะเรียกว่าใบพาดปกก็ได้ติดกับเล่มติดกับตัวเนื้อแล้วก็เอาปิวเนี่ยไปติดกับปกแข็ง มันก็จะแข็งแรงกระดาษส่วนใหญ่ทั้งหมดเนี่ยเป็นกระดาษนำเข้านะฮะก็ใช้ได้ดีเป็นกระดาษสีขาวนะฮะถึงปัจจุบันมันก็สีน้ำตาลน้ำตาล ความซับซ้อนของการออกแบบปกดีไซน์ในสมัยก่อนเนี่ยไม่เยอะ โดยเฉพาะยิ่งรัชกาลที่ 4 และรัชกาลที่ 5 ตอนต้นๆเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นปกเรียบๆหรือยุคต้นรัชกาลที่ 5 เนี่ยปกเป็นผ้าอีกต่างหากมานิยมออกแบบปกที่เป็นมาตรฐานยุโรปเนี่ยสมัยรัชกาลที่ 6 จะมีการออกแบบปกสวยๆส่วนใหญ่ก็จะปั๊มทองก่อนจนกระทั่งก่อนสงครามโลกครั้งที่ 2 ศิลปินจะเป็นคนออกแบบไม่ว่าจะเป็นครูเหมเวชกร ครูพนมสุวรรณบุญนะฮะออกแบบฟอนต์ตัวอักษรเนี่ยสวยมาก ครับเดี๋ยวจะพาชมของดีหายากแล้วก็เป็นพัฒนาการของสังคมไทยนะฮะเรียนเชิญนะฮะ สังคมไทยเนี่ยเรามีหนังสือนะฮะเรียนรู้กันมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยอยุธยาเราเรียกกันว่าอย่างนี้นะฮะว่าสมุดไทยดำทำมาจากต้นข่อยบางทีเราเรียกสมุดข่อยแล้วก็ตัวหนังสือเนี่ยเขียนลงไปเนี่ยด้วยชอล์กสมุดไทยดำตัวอักษรขาว กับสมุดไทยขาวตัวอักษรดำเนื้อกระดาษทำด้วยต้นข่อยก็มีวิธีการผลิตกระดาษอย่างดีของเรานะฮะส่วนใหญ่ที่สำนักพิมพ์ต้นฉบับเก็บไว้ก็จะเป็นพวกตำรายาส่วนสมุดไทยอีกประเภทหนึ่งคือใบลานส่วนใหญ่จะใช้จานสำหรับพระภิกษุในการเรียนหนังสือทำมาจากต้นลานแล้วก็ใช้เหล็กแหลมๆจานเขียนเขาก็จะเอาผงถ่านนะฮะมาเช็ดตัวอักษรมันก็จะขึ้นลอยขึ้นมาเป็นดำๆอย่างอันนี้คือมรดก ของคนไทย อีกเรื่องหนึ่งคือ กระบอกนี่ทำมาจากไม้ไผ่นะฮะมี ความทรงจำ ของสังคมไทยเกี่ยวกับกระบอกไม้ไผ่ที่มีฝาปิดเนี่ยมันคือซองจดหมายของคนสมัยโบราณเราใช้ กระบอกไม้ไผ่ใส่เอกสารตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้วนะฮะถ้าเราอ่านจดหมายเหตุโบราณเนี่ย เราก็จะคุ้นกับคำว่าใบบอกบางทีเราก็อาจจะสนุกเล่นๆก็คือ เอกสารที่อยู่ในกระบอกไม้ไผ่กระบอกใบบอกคือกระบอกนี่เอง มาดูกันนะฮะของสะสมที่ เป็นชิ้นสำคัญแล้วก็หายากมากนะฮะ ในเชลฟ์หนังสือหมวดวรรณกรรมของผมเนี่ย 40-50 ปีเพิ่งจะเจอเล่มนี้เล่มหนึ่งก็คือ หนังสือที่ระลึกงานศพของกวีผู้ยิ่งใหญ่ใน ยุครัชกาลที่ 6 รัชกาลที่ 7 คือนายชิดบุรทัศน์นายชิดเนี่ย ถึงแก่กรรมเมื่อปี 2485 นายชิดเป็นกวีสำคัญได้รับรางวัลได้รับการชื่นชมจาก รัชกาลที่ 6 รัชกาลที่ 7 แล้วก็เป็นผู้แต่งสามัคคีเพศคำฉัน ซึ่งได้รับการยกย่องจาก สโมสรวรรณคดีไทยว่าเป็นฉันที่ไพเราะที่สุดอันนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่มาเปิดตัวนะฮะ ส่วนเนื้อหาข้างในก็เป็น คำไว้อาลัยของกวีในครั้งกันนั้นนะฮะแล้วก็ มี ผลงานทางกวี ที่ ในชิดแต่งเสร็จแล้วก็ยังไม่ได้พิมพ์เผยแพร่ก็เอามาพิมพ์รวมไว้ในนี้ หายากจริงๆครับต่อจากนี้เราเชิญชมของสะสมอื่นๆแล้วก็หนังสือโบราณหนังสือเก่าเชิญนะฮะเชิญครับ เดี๋ยวมาชมหนังสือสะสมนะฮะ หนังสือชุดนี้เนี่ยแยกตู้ไว้พิเศษเลย คือชุดอเนกนาวิกมูลอาจารย์อเนกนี่ถือว่าเป็นครูบาอาจารย์ท่านหนึ่งของผมนะฮะ หนังสือเล่มแรกๆของอาจารย์อเนกเนี่ยที่ได้รับการยกย่องเชิดชูก็คือเพลงนอกศตวรรษที่ได้รับรางวัลหนังสือดีเด่นในงานสัปดาห์หนังสือเมื่อปี 2530 เศษนะฮะเป็นการค้นคว้ารวบรวมพ่อเพลงแม่เพลงพื้นบ้านภาคกลางของไทยนะฮะคุณอเนกทำวิจัยตั้งแต่ปี 2520 เศษแล้วก็มาพิมพ์เมื่อปี 2527 เนี่ยปัจจุบันคุณอเนกได้รับรางวัลนักเขียนสารคดีดีเด่นคนแรกของหนังสือนิตยสารสารคดีด้วยนะส่วนเล่มแรกสุดของคุณอเนกก็คือเล่มนี้ฮะคุณอเนกแกชอบ เกี่ยวกับเรื่องศิลปะเพลงยังไม่สิ้นเสียงนี่ถือว่าเป็นผลงานเล่มแรกของอาจารย์อเนกนาวิกมูลพิมพ์เมื่อปี 2518 เล่มนี้เดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้พิมพ์ซ้ำกันแล้วกลายเป็นหนังสือหายากผมซื้อได้แล้วก็ผมก็ไปให้อาจารย์อเนกเซ็น เล่มหนึ่งที่เป็นของสะสมนะฮะ รับประกันว่าสุดยอด หายาก ไม่เคยพบเห็นที่ไหนมาก่อน ต้องเก็บไว้เป็นพิเศษนะฮะ ถือว่าเป็นหนังสือโป๊เล่มแรกของสังคมไทยก็ได้ ชื่อว่ากล่อมคันเป็นวรรณกรรมยุค 2460 แต่งโดยครูเหลี่ยมหรือหลวงวิราชปริวัติ เหลี่ยมวินทุพามนกุลนะฮะ แล้วครูเหลี่ยมเนี่ยมีความเป็นศิลปินสูงก็เลยแต่งหนังสืออีโรติกขึ้น4เล่มเล่มนี้เล่มที่1นะฮะกล่อมคัน กล่อมคัน พระนันชม พรหมจารี ดารุณีประวัติเพราะบรรยายอย่างโจงครึ่มการทำ make love อย่างไรผู้ชายผู้หญิงถ้าในสังคมไทยยุค 2460 ยุครัชกาลที่ 6 เนี่ยถ้าหนังสือนี้ออกมาแล้วมันน่าจะสะเทือนสังคมมากนะฮะเพราะว่าการจีบกันการแต่งงานกันตอนนั้นยังเป็นประเพณีคุมถุงชนอยู่หรือแม้กระทั่งไปดูตัวกันก็ต้องแอบแอบดูกันแต่หนังสือเล่มนี้เนี่ยบรรยายอย่างวิจิตรพิสดารเห็นภาพเลยหนังสือเล่มนี้ต้องห้ามมันเลยหายากเรียนว่าหายากจริงๆนะ หนังสือปกสวยนะฮะเมื่อกี้ที่พูดไว้ว่าเป็นหนังสือที่ออกแบบปกที่สวยก็คือช่วงรัชกาลที่ 7 อย่างเช่นเล่มวารสารเอกชนอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะเขาออกแบบฟอนต์ตัวหนังสือเนี่ยรวมทั้งพิมพ์สอดสีสี่สียุคแรกๆของประเทศนะฮะโดยเฉพาะที่ครูเหมเวชกรเนี่ยเป็นคนออกแบบเอกชนนี่สวยมากนะฮะยังมีสุภาพสตรีก็ยุคเดียวกันนะฮะ ยุคเดียวกัน 2470 2480 เนี่ยนะฮะ พวกนี้ปกสวย ตั้งใจออกแบบมีฟอนต์แล้วก็พิมพ์สอดสีงั้นเป็นเรื่องที่นักออกแบบปกพวกที่เรียนทั้งเรื่องอาร์ตเนี่ยสนใจใฝ่รู้แล้วก็รู้สึกเพลิดเพลินตื่นตะลึงกับปกนิตยสารซึ่งสำนักพิมพ์ต้นฉบับหรือห้องสมุดต้นฉบับเนี่ยก็ได้รวบรวมนิตยสารคือที่เราเรียกแมกกาซีนเนี่ยประมาณ 9,000 กว่าเล่ม มาดู หนังสือที่เอ่ยถึงกันนะฮะอย่าง หนังสือเล่มแรก ที่พูดกันไว้ก็คือมังกรหยกเวอร์ชั่นเนี้ยคือเล่มที่ผม อ่านแล้วก็ทำให้ผมเป็นคนที่รักการอ่านเขียนโดยจำลองพิษณคะนะฮะปกก็ออกแบบสวยเดี๋ยวนี้ที่สมบูรณ์ก็เกือบหมื่นนะฮะสี่เล่มนี้ถึงแม้จะมี พิมพ์ซ้ำครั้งหลังๆก็เขาก็ยังนิยม หนังสือฉบับพิมพ์ครั้งแรกอยู่ มีอยู่2เล่มต้องมีอยู่ทุกแห่งเล่มแรกคือพระราชพิธี12เดือนเป็นพระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่5พิมพ์ครั้งแรกอยู่ในวชิรญาณวิเศษเป็นหนังสือที่ผมชอบที่สุดเพราะว่าอ่านเมื่อไหร่ก็ประทับใจ อีกเล่มหนึ่งคือเล่มประชุมรวมพระราชหัตถเลขารัชกาลที่4เล่มนี้คือเล่มที่รวมพิมพ์เมื่อปี 2514 โดยมหามงกุฎ ราชวิไลเป็นคนพิมพ์แต่ว่าสิ่งที่ผมชอบแล้วก็อ่านอยู่เสมอๆก็คือเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ไทยเรื่องกอสซิปรัชกาลที่4เนี่ยท่านทรงพระราชนิพนธ์แบบสบายๆนะฮะเป็นจดหมายถึงบุคคลต่างๆที่เกี่ยวข้องกับพระองค์ท่านนะฮะในฐานะที่ผมเป็นนักวิชาการอิสระเนี่ยต้องอ่านอยู่เสมอๆนะฮะอ่านเมื่อไหร่ก็จะได้ความรู้เพิ่มเติมตลอดเวลา เล่มสำคัญแล้วก็เป็นเล่มที่แพงที่สุดที่ซื้อหาสะสมมาคือแกรมมาติก้าลิงไทยแต่งโดยสังฆราชเปอร์เลกัวเป็นชาวฝรั่งเศส เข้ามาเผยแพร่ศาสนาคาทอลิก ใน ประเทศไทยตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 3 นะฮะ จำนวนพิมพ์เนี่ย พิมพ์แค่ 60 ก๊อปปี้คือ 60 เล่มเท่านั้น เนื้อเรื่องเป็นตำราเรียนของชาวต่างชาติให้อ่านภาษาไทยได้ท่านจะบอกบริบทของสังคมในขณะนั้นว่าคนนี้พูดกับคนนี้เนี่ย ใช้สำนวนว่าอะไรเช่นเจ้านายพูดกับขุนนางต้องใช้ว่าอะไรพ่อค้าพูดกับบ่าวไพร่ใช้คำว่าอะไรพระสงฆ์พูดกับลูกศิษย์ใช้สำนวนว่าอะไรคนนี้พูดกับคนนี้เนี่ยใช้สำนวนว่าอะไรเล่มนี้ประมูลมาจากคริสตี้ไทยแลนด์เมื่อปี 2546 ในราคา 72,000 บาท หลังจากที่สะสมหนังสือจนมากขนาดนี้ขึ้นมาเนี่ยอ่านไม่ทันนะฮะเรียกว่าใช้คนเดียวไม่ได้แล้วล่ะประมาณสัก 2547-48 ก็เริ่มมีครูบาอาจารย์ทางมหาวิทยาลัยนะฮะที่ผมคุ้นเคยด้วยเนี่ยติดต่อเข้ามาให้นิสิตนักศึกษาเนี่ยเข้ามาใช้ค้นคว้าแต่ที่เปิดจริงๆแล้วก็ป่าวประกาศทั่วไปเนี่ยประมาณสัก 2551 ว่าถ้ามีนิสิตนักศึกษาที่จะทำปริญญาโทและเอกก็มาใช้ได้ เมื่อวันที่ไปพบ พลตรีหม่อมราชวงศ์สุภวัฒน์เกษมศรีเนี่ย แล้วก็เห็นท่านมีหนังสือที่เป็นหนังสือเก่าหายากเลยถามท่านว่า ท่านไม่คิดจะพิมพ์ซ้ำหรือคุณชายสุภวัฒน์บอกไม่ได้การพิมพ์ซ้ำก็คือเอาหนังสือไปชำแหละแล้วก็ไปสแกนหนังสือ ก็จะเสียหายไป พอมา 2540 เนี่ยผมก็มุ่งเน้นเรื่องนี้โดยตรงเรียกว่าไปเซาซีขอครูบาอาจารย์ว่าผมจะตั้งสำนักพิมพ์ละจะพิมพ์หนังสือหายากขึ้นมาใหม่จะขอความกรุณาหนังสือเป็นประเดิมก็คือเอาราชกิจจานุเบกษารัชกาลที่ 5 เล่มหนึ่งนะเนี่ยมาพิมพ์ซ้ำก็คุณชายสุภวัฒน์ก็อนุญาตพร้อมทั้งมอบชื่อบริษัทให้ว่าต้นฉบับก็หลักคิดของสำนักพิมพ์ต้นฉบับก็คือจะพิมพ์หนังสือหายากขึ้นมาใหม่ส่วนใหญ่ที่เราพิมพ์ก็จะเป็นหนังสือที่พิมพ์มาแล้วครั้งเดียวแล้วก็ไม่เคยพิมพ์ซ้ำเป็นครั้งที่สอง จากที่เราเป็นสำนักพิมพ์เนี่ยเราสัมผัสหนังสือเก่าหายากมาตลอดเนี่ยช่วงสงครามโลกครั้งที่2เรามีวรรณกรรมดีๆเกิดขึ้นเยอะนะฮะ แล้ววรรณกรรมเหล่านั้นนะพิมพ์ 3,000 เล่มคนไทยมีอยู่ประมาณสัก15 ล้านคนเดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี้คนไทยมี60 ล้านวรรณกรรมดีๆเนี่ยก็ยังพิมพ์ 5,000 เอง3 ปี 5 ปีกว่าจะหมดนะฮะยกเว้นวรรณกรรมหรือว่า นวนิยายที่ได้รับการเชียร์ก็จะขายกัน 5,000 10,000 15,000 หรือว่านวนิยายแนววัยรุ่นนะฮะก็จะขายดีแต่ว่าวรรณกรรมดีๆล่ะวรรณกรรมที่ควรจะต้องอ่านโดยเยาวชนของชาติเนี่ยก็ยังพิมพ์แค่ 3,000 5,000 เท่านั้นเองอัตราการอ่านหนังสือของสังคมไทยยังน้อยอยู่เมื่อเทียบกับ สิงคโปร์เวียดนามเมื่อปี 2554 เนี่ย วัดอัตราการอ่านหนังสือของคนไทยเนี่ยได้วันละ 35 นาทีต่อคนต่อวันเมื่อย้อนกลับไปอีก 2 ปีคือ 2552 เนี่ยอัตราการอ่านอยู่ที่ 39 นาทีต่อคนต่อวันก็อาจจะเป็นไปได้ว่ามีโซเชียลมีเดียยื้อเวลาของคนไปใช้ทางนั้นซะทำให้การอ่านหนังสือลดลง เมื่อแปลงจากนาทีเนี่ยเป็นเล่มเนี่ยต่อปีนะ คนไทยอ่านหนังสือ Pocket Book เนี่ย ที่เป็นวรรณกรรมเนี่ย5 เล่มต่อคนต่อปี ซึ่งวรรณกรรมพวกนี้มันเป็นวรรณกรรมที่สร้างแรงบันดาลใจ คุณอ่านสัปดาห์ละเรื่องก็พอหนาบางไม่เกี่ยวอ่านไปเถอะ การทำหนังสือ e-books เป็นโครงการหนึ่งของสำนักพิมพ์ต้นฉบับที่คิดว่าเราคงหนีเทคโนโลยีในการสื่อสารไม่ได้มันมาเป็น e-books มันอ่านง่ายเวลาโหลดเข้าไปเนี่ยมันได้จำนวนมากแล้วก็ถูกเป็นเรื่องที่เราต้องปรับตัวเข้ากับเทคโนโลยีของสังคมโลกเรื่องหนังสือฮะ ต้องอ่านเป็นเล่มครับมันโน้ตได้จดได้ผมเคยเห็น Kindle นะฮะมันก็โน้ตได้นะมันกิ๊ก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 แล้วมันก็ไปโน้ตเขียนกดกดมันไม่มัน ไอ้อย่างหนังสือนี่ มันหยิบมามันเขียนได้เลยอ่ะนะ เนี่ยมีกลิ่นอีกกันนะ <laughs> นี่ไงคุณค่าเนี่ยได้สัมผัสได้ดมได้อ่านได้อะไรโอ้ยมีความสุข เปรียบหนังสือเป็นอะไรอ่ะ เปรียบหนังสือเป็นชีวิตหนังสือคืออะไรที่ให้ความรู้กับเรา ให้ แรงบันดาลใจกับเรา เราคงไม่สามารถที่จะเกิดมาแล้วดำรงชีวิตเป็น มนุษย์ปุถุชนธรรมดา ได้โดยไม่อ่านหนังสือเราก็ต้องอ่านหนังสือไม่งั้นเราจะกลายเป็นคนป่าอยู่ดอยไม่นุ่งห่ม เราต้องอ่านหนังสือ หนังสือคือชีวิตครับ